กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ขอเชิญร่วมงานมหกรรมข้าวและผลิตภัณฑ์จากข้าวไทยไทยไรซ์เอ็กซ์โปมิติใหม่ข้าวไทย พบกับข้าวและผลิตภัณฑ์ข้าวไทยคุณภาพ ส่งตรงจากชาวนา ณห้างสรรพสินค้าใหญ่ใจกลางเมือง ได้แก่ สยามพารากอนเซ็นทรัลเวิลด์ไอคอนสยามเซ็นทรัลเฟสติวัลอีสต์วิลล์เดอะมอลล์โคราชเอ็มควอเทียร์เซ็นทรัลเวสเกตเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชบลูพอร์ตหัวหิน ตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคม ถึง 29 พฤษภาคมนี้
กลับมาในช่วงที่ 2 ของรายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะ ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนที่ชอบทำการเกษตรเนี่ยในทุกๆเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 5 นาฬิกาอยากให้ปลุกนาฬิกาและตื่นมาเปิดช่อง MCOT HD แล้วเจอกันค่ะ เพราะว่าเรารวบรวมนะคะ หลากหลายเรื่องเลยที่ทำให้การทำการเกษตรในยุคนี้สมัยนี้เป็นเรื่องง่าย ประสบความสำเร็จได้และที่สำคัญคือการมีรายได้ที่ยั่งยืนนะคะ ในช่วงนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันไปชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะแล้ววันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่กรมการพัฒนาชุมชนค่ะ เพื่อมาติดตามการดำเนินงานของศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ท่านสมคิดจันทมฤกมาร่วมพูดคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะที่มีโอกาสได้คุยกับท่านอธิบดีนะคะ
ครับ
เพราะว่าประเด็นที่เราคุยกันวันนี้เป็นประเด็นของศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าศูนย์ส
จพครับ
จพ นะคะ อยากให้ท่านเล่าถึงที่มา
ครับ
ของการดำเนินงานหน่อยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับคุณปุ๊กครับท่านผู้ชมครับสจพหรือศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เกิดขึ้นจากนโยบายของรัฐบาลครับที่ต้องการที่จะ ลดความเหลื่อมล้ำขจัดความยากจนให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในประเทศนะครับ
ค่ะ
แล้วครั้งนี้นะครับเป็นการที่ดำเนินการโดย นำข้อมูลจากระบบ TPMAP มาใช้เป็นหลักในการที่จะดำเนินการ ซึ่ง ในการดำเนินการนี้นะครับ ก็มีการตั้ง ศูนย์ขึ้นมา
ค่ะ
ศูนย์มีทั้งในระดับ นโยบาย แล้วก็ในระดับปฏิบัติรวมทั้งในทีมพี่เลี้ยงที่ทำงานในพื้นที่ ในระดับนโยบายเนี่ยนะครับผมขออนุญาตใช้เวลานิดเดียวนะครับก็คือ
ค่ะ
มี รัฐมนตรีมีปลัดกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
รวมทั้ง มีหน่วยงานภาครัฐวิสาหกิจนะครับที่เกี่ยวข้องนะเป็นศูนย์ระดับชาติ มีท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นประธานครับ
ค่ะ
ถัดลงไปก็เป็นอนุกรรมการนโยบายขับเคลื่อนก็คือมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ย เป็นประธานอนุกรรมการ
ค่ะ
พอลงไปในระดับพื้นที่นะครับก็จะมีสจพ.จังหวัดก็คือมีท่านผู้ว่าการจังหวัดสจพ.อำเภอมีท่านนายอำเภอครับ
ค่ะ
สำคัญที่สุดก็คือลงไปในระดับพื้นที่เลยครับก็คือทีมปฏิบัติการ
ค่ะ
ในระดับตำบลรวมทั้งทีมพี่เลี้ยงที่อยู่ใกล้ชิดนะครับอันนี้คือโครงสร้างคร่าวๆหลักๆในการทำงานซึ่งขณะนี้
ค่ะ
โครงสร้างต่างๆเนี่ยลงมือทำงานกันอยู่กำลังทำงานกันโดยเฉพาะทีมพี่เลี้ยงที่อยู่ในระดับพื้นที่นะครับกำลังทำงานกันอยู่โดยกรอบเวลาคร่าวๆอย่างนี้นะครับเริ่มต้นจากนำข้อมูลจาก
ค่ะ
TPMAP ก่อนคือข้อมูลที่มาจากชปท.
ค่ะ
ปี 64 นะครับบวกกับข้อมูลที่พี่น้องประชาชนได้ลงไปใน
ค่ะ
บัตรสวัสดิการของรัฐนี่นะครับ
ค่ะ
เอามาปรากฏว่ามีอยู่ประมาณ 600,000 กว่าครัวเรือนครับ
ค่ะ
1 ล้านกว่าคนทีมพี่เลี้ยงเนี่ยเป็นทีมที่ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะที่เป็น ประธานอนุขับเคลื่อนเนี่ยให้ความสำคัญมากที่สุดเลยครับเพราะอะไรครับเพราะว่าต้องไปคุยกับครัวเรือนยากจน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
โดยมีปฏิบัติการที่เราเรียกว่า4ท
สี่ทอคืออะไรคะ
4ท 4ททหารนี่นะครับ
ค่ะ
ทแรกก็คือทัศนคติ
ค่ะ
ทที่2ก็คือทรัพยากร
ค่ะ
ทที่3ก็คือทักษะ
ค่ะ
ทที่4คือทางออก
อืม
ทัศนคติเนี่ยมีความสำคัญเป็นอันดับแรกเลยครับ
ค่ะ
คือต้องเข้าไปคุยกับเขาให้ได้ว่า มีปัญหาอะไร
ค่ะ
แล้วมีทัศนคติในการสู้ชีวิตอย่างไร
ค่ะ
นะฮะ อยากจะพัฒนาตัวเองยังไง อยากจะมีชีวิตอยากจะมีครอบครัว
คือเรียกได้ว่าต้องเปิดใจเลยคุยกัน
ที่ดีอย่างไร ต้องคุยกันเลยทีมพี่เลี้ยงต้องเข้าไปเจาะให้ได้ครับ
ค่ะ
พอคุยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ต้องไปคุยว่าเขามีทรัพยากร อะไรบ้างไหม
ค่ะ
เช่น มีที่มีทางมีรถมีเครื่องไม้มีเครื่องมือมีอุปกรณ์อะไรต่างๆมีไหม
ค่ะ ค่ะ
ทักษะ มีความถนัดเรื่องอะไร
อืม
นะครับมีทักษะในเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ
มีงานเรื่องงานฝีมือเป็นช่างปูนเป็นช่างไม้เป็นช่างเชื่อม
ค่ะ
สุดท้ายก็คุยกันเรื่องทางออกครับ
ค่ะ
ตรงนี้ครับมีความสำคัญก็คือ ทีมพี่เลี้ยงเนี่ยนะฮะจะต้องไปคุยกับเขา แล้วก็ให้ครัวเรือนเนี่ยนะครับเป็นคน
อืม
เล่าให้ฟังรวมทั้งเป็นคนเสนอ
ค่ะ
อยากจะพัฒนาอะไรอยากจะมีทางออกอะไร
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นมาตรงนี้ครับก็เป็นการ ทำงานที่เรียกว่าการแก้ไขปัญหาแบบพุ่งเป้า
เดี๋ยว
ครับ
คุณผู้ชมหลายท่านนะคะอาจจะเคยได้ยินโครงการหลายโครงการเลยหรือแม้กระทั่งกรมการพัฒนาชุมชนเองเราทำโครงการสร้างงานสร้างรายได้ในพื้นที่ทั่วประเทศมาเยอะแต่โครงการนี้นะคะของสจพเนี่ย
ฮะ ครับ ครับ ครับ
และโดยเฉพาะการช่วยเหลือแบบพุ่งเป้าอยากให้ท่านอธิบดีได้อธิบาย
ฮะ ครับ
พุ่งเป้าในที่นี้มันต่างจากโครงการที่เราเคยดำเนินการยังไงคะ
ครับ ครับคำว่าพุ่งเป้าเนี่ยนะครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านใช้คำว่าตัดเสื้อพอดีตัว
อ่า
ฮะ
อันนี้เข้าใจเลยนึกภาพออกค่ะ
ใช่ไหม ฮะเราจะต้องตัดเสื้อพอดีตัวหมายความว่าพอดีตัวกับครัวเรือนแต่ละครัวเรือนที่เราไปพูดไปคุยกับเขา
ค่ะ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็นำคำนี้มาใช้แล้วท่านบอกว่าถ้าใช้คำว่าเสื้อพอดีตัวอาจจะฟังไม่ถนัดก็เป็นสั่งอาหารตามสั่ง
อาเป็น à la carte เลยค่ะ
เป็น à la carte ก็ คือสั่งตามแต่ละครัวเรือนจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น
ค่ะ
600,000 กว่าครัวเรือนเนี่ยครับ วิธีการแก้ไขปัญหาก็จะไม่เป็นแบบ รวมๆ จะต้องเป็นแบบเฉพาะครัวเรือนใครครัวเรือนคนนั้นครับ
คือ รวมๆในที่นี้แต่เดิม
ครับ
สมมุติว่าเรามีโครงการโครงการหนึ่งโครงการนี้
ครับ
ทุกคนมารวมทำกันแต่ตอนนี้ไม่
ครับ ไม่ครับ
แยกเลย
สมัยก่อนก็คือยกตัวอย่างเช่นจะเป็นโครงการอบรมอาชีพอะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ก็จะเชิญคนที่มีทั้งมีปัญหาทั้งไม่มีปัญหาทั้งอยากทำไม่อยากทำเอามาอบรม
ค่ะ
รวมกัน อันนี้ก็เป็นโครงการที่เคยทำเป็นปกติ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอไปเจออาจจะไม่ใช่เรื่องเดียว อาจจะไม่ใช่เรื่องรายได้อย่างเดียว
ค่ะ
อาจจะเป็นเรื่องสุขภาพ เรื่องการศึกษา
อืม
เรื่องที่อยู่อาศัยมีหลาย
ค่ะ
ๆ เรื่องก็เราก็ไปแก้เป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องไปตัดเสื้อให้พอดีตัวแต่ละครัวเรือนครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเราจะได้ในสิ่งที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ต้องการอยากทำจริงๆแล้วมีทักษะมีความสามารถ
ครับ ครับ ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยในการดำเนินการทั้งหมดทั้งหลายตอนนี้ขั้นตอนณตอนนี้เราไปถึงขั้นไหนยังไงแล้วคะ
ครับ ตอนนี้หลังจากที่ทางสจพได้มอบงานให้พื้นที่ดำเนินการเนี่ยนะครับ เดือนมีนาทั้งเดือน
ค่ะ
กับในช่วงประมาณไม่เกินวันที่ 15 เมษายนเนี่ย
ค่ะ
ทีมพี่เลี้ยงนะครับ ลงไปตอนนี้กำลังเคาะประตูกัน
ค่ะ
เคาะประตูโดยถือข้อมูลจากระบบ TPMap เนี่ยครับ
ค่ะ
ลงไปเลย
ค่ะ
ลงไปเจอ ไปพูดไปคุย แล้วก็เก็บข้อมูลมา วิเคราะห์ปฏิบัติการสีทอที่ผมนำเรียนนะครับ วิเคราะห์เสร็จพอเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะต้องนำข้อมูลต่างๆ ซึ่งมีความสำคัญมากๆเลย
อืม
นำขึ้นมาให้ทีมปฏิบัติการ ซึ่งอยู่ในระดับตำบลมาจัดแยกแยะแล้วครับ มาวิเคราะห์มาสังเคราะห์มาให้เห็นว่า ครัวเรือนในพื้นที่ต้องการอะไรบ้าง
ค่ะ
ที่เป็นความต้องการของเขาจริง ๆ ก็จะมีประเภทอาจจะมีประเภทต้องการแบบสงเคราะห์ หมายความว่า ต้องให้อย่างเดียว เช่นกรณีที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนอนติดเตียงเนี่ยก็ต้องให้ครับต้องให้อย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่อีกประเภทหนึ่งคือพัฒนาได้
ค่ะ
ตรงนี้นะครับพัฒนาได้จะขึ้นมาแล้ว ทั้งพัฒนาได้ทั้งสงเคราะห์ขึ้นมาที่ระดับ
อืม
ตำบลแล้วก็ไปถึงอำเภอ ก็ช่วงประมาณปลายเดือน
ค่ะ
เมษาเนี่ยจะต้องได้ข้อมูลทั้งหมดเลยครับสิ้นเดือนเมษาได้ข้อมูลทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
เราก็เริ่มลงมือลงแก้ไขปัญหาจริงๆนะครับตั้งแต่พฤษภาไปจนกระทั่งกันยายนปี
ค่ะ
65 ครับ
อืมนะคะดังนั้นวันนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมบางบ้านอาจจะได้รับการเคาะประต
ครับ ครับ
ูแล้วก็การดำเนินการในครั้งนี้นะคะ
ครับ
ท้ายสุดแล้วเป้าหมายใหญ่ๆเลยที่เราคาดหวังว่าจะได้รับจากโครงการนี้คืออะไรคะ
ครับ ครับ เป้าหมายสำคัญก็คือ มันมี2เป้าหมายเป้าหมายเรื่องเวลา กับเป้าหมายในเรื่องของพื้นที่นะครับกับเป้าหมายในเรื่องของพี่น้องประชาชนเป้าหมายเวลาเนี่ยครับในวันที่
ค่ะ ค่ะ
30 กันยายนปี 65 เนี่ย ครัวเรือนทั้งหมดที่อยู่ในระบบ TPMAP รวมทั้ง ครัวเรือนที่อาจจะไปพบเจอเพิ่มเติม ที่ไม่ได้อยู่ในระบบ TPMAP แต่มีความเดือดร้อน
ค่ะ
ที่อยู่ในเกณฑ์ที่จะต้องแก้ไขนะฮะครัวเรือนทั้งหมดเนี่ยนะครับได้รับการไปวิเคราะห์ สังเคราะห์
ค่ะ
เอามาช่วยในการแก้ไขปัญหาที่ตรงกับที่เขาต้องการอันนี้คือครัวเรือนที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ส่วนที่2เป็นเป้าหมายในระดับพื้นที่นะครับ
ค่ะ
มีความมุ่งหวังว่า จะต้องแก้ที่ระดับอำเภอ เนื่องจากว่าอำเภอนะครับเป็นหน่วยงานที่ใกล้ที่สุด แล้วก็มีหน่วยราชการต่างๆมีภาคส่วนต่างๆทั้งภาคราชการภาคเอกชนภาคประชาชนที่มีศักยภาพ
ค่ะ
ทั้งในเรื่องของทางศาสนาคือทุกๆอย่างนะจะใช้ทุกภาคส่วนช่วยกันแก้ไขปัญหาโดยสจพ.อำเภอนะครับเป็นคนที่จะบูรณาการในการชี้เป้าหมายอันนี้คือเป้าหมายในระดับพื้นที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายเป้าหมายสู่พี่น้องประชาชนเนี่ยก็ความคาดหวังของรัฐบาลเองก็คือต้องการที่จะช่วย แก้ไขปัญหาให้ขั้นต้นเนี่ยนะครับได้วางขั้นในการแก้ไขปัญหาไว้3ขั้น
ค่ะ
ขั้นแรกก็คือขั้นอยู่รอดขั้นที่2พอเพียงขั้นที่3ก็ยั่งยืน
ค่ะ
ขั้นต้นเนี่ยนะครับทุกครัวเรือนเนี่ยจะต้องสามารถอยู่รอดได้
ค่ะ
มีชีวิต มีปัจจัย4นะครับแล้วก็มีมิติต่างๆในการที่จะไปช่วยกันแก้ไขปัญหาเนี่ยนะครับให้อยู่รอดภายใน
ค่ะ
30 กันยายน 65 แล้วก็หลังจากนั้นถ้ายังต้องดำเนินการแก้ไขเพิ่มเติมก็เป็นการกระบวนการที่ต่อเนื่องตลอดไปเพราะว่าการ
ค่ะ
แก้ไขและการพัฒนาเนี่ยคงจะไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้นะครับก็คงทำต่อเนื่องไป
ค่ะ
ท้ายที่สุดจริงๆค่ะอยากให้ท่านฝากถึงพี่น้องประชาชน
ครับ ครับ
ที่กำลังชมรายการอยู่ในตอนนี้นะคะเชิญค่ะ
ครับ ครับฝากทุกท่านนะครับ ในช่วงนี้ทีมพี่เลี้ยงใน 76 จังหวัดเนี่ยกำลังเดิน เข้าไปหาทุกท่านบางท่านอาจจะได้รับการ พูดคุยเรียบร้อยแล้วก็ได้ ประเด็นที่อยากจะขอความร่วมมือจากทุกท่านนั้นนะครับที่เป็นครัวเรือนเป้าหมายเนี่ย เวลาทีมพี่เลี้ยงเข้าไป ท่านได้ให้การ พูดคุยให้ข้อมูล ต่างๆที่เป็นจริงนะครับแล้วก็ สิ่งที่ท่านอยากจะทำสิ่งที่ท่านมีความจำเป็นหรือสิ่งที่ท่านมีความต้องการเนี่ย ที่จะให้ทางภาคส่วนต่างๆเนี่ยช่วยเหลือเนี่ยท่านได้ให้ข้อมูล ทั้งในเรื่องของ มีทรัพยากรอะไรมีทักษะอะไรมีความจำเป็นอะไรแล้วก็เสนอทางออกร่วมกันนะครับเสนอทางออกร่วมกันกับทางทีม
ค่ะ
พี่เลี้ยง แล้วก็พอในขั้นตอนที่จะไปช่วยเหลือเนี่ยครับท่านก็สามารถที่จะดูได้ว่าการช่วยเหลือเนี่ยมันตรงหรือไม่ตรงความต้องการอย่างไร
ค่ะ
ส่วนที่2พี่น้องทั่วๆไปครับ แต่ขอความกรุณาท่านสามารถที่จะช่วยดูได้นะครับว่าครัวเรือนที่ลงมาเนี่ย อาจจะยังไม่ได้ครบถ้วน
ค่ะ
อาจจะยังไม่ได้อยู่ในทีมเป้าหมายเนี่ยท่านสามารถที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับให้กับทาง พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับหรือทางพัฒนากรพัฒนาชุมชนหรือหน่วยงานต่างๆที่จะ นำข้อมูลเนี่ยเข้ามาสู่ระบบ TPMAP ได้ถ้าอยู่ในเกณฑ์อยู่ในหลักเกณฑ์ตัวชี้วัดที่กำหนด
ค่ะโอ้โฮหลากหลายมากๆนะคะที่จะเป็นการนำไปสู่การแก้ไขปัญหาความยากจนให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยอย่างยั่งยืนเราจะค่อยๆมาตามความคืบหน้าในการดำเนินการนะคะ
ครับ ครับด้วยความยินดีครับ
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านอธิบดีนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ